อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการล็อกไฟล์นะครับ ล็อกไฟล์แล้วก็ปลดล็อกไฟล์นะครับ อันนี้ผมได้โยนไฟล์ลงแล้ว ก็เป็นความเร็ววิดีโอจะได้สั้นๆนะ อ่า ก็นะครับตามตามผมเลยครับคลิกขวาแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด ครับ รอสักครู่ครับหมดประมวลผลสักแป๊บ อ่า ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่า วิธีการนี้ก็จะ ดู เลข ไอ ดี รถได้ด้วยนะครับนี่ครับ ไอ ดี อ่า ไอ ดี รถ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่า อ่าเลื่อนลงมาอ่าจนมาเจอเนี่ยครับ นี่ครับ อ่าแล้วกด โอเค โอเค ไม่เอานะครับเราไปเลื่อนอย่างอื่นแล้วก็ปรับนี้ สิบหกบิต สองห้า ไฮโลโอเค ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า นะ เซฟ ไม่ใช่ อ่านี่ครับ แปดบิตนะครับ อ่ะ ดูนะครับ ท่านยังดู copy ตอนตอนโอเค นี่ครับ แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ อ่ะเนี่ยครับนับจากแถวท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใส่เจ็ดสิบครับ อ่ามันขึ้น F อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปก๊อปนี่มาครับ อ่าตรงนี้ครับ อ่า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะครับนี่เห็นไหมเด็กขึ้นขึ้นโนรินะครับ ผมลองครอบดูกันตะวัน เจ็ดแปด นะครับ แปดเจ็ดเก้า แปดสอง หก หกเก้า หกห้า หกแปด อ่านะครับ ขึ้นโนริอ่ะลองเซฟดูนะครับ ก็เซฟเหมือนไฟล์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับเหมือนเราจูนเสร็จนะครับ ตัดออก ปื้อ โอเค อ่า นี่ครับ กดโยนใส่เลยครับ ลองดูนะ อ่านี่ครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ คือเสร็จสิ้น อ่ะ ลองใหม่ได้ อันนี้ไฟล์ที่เราเซฟนะครับ ที่เราล็อกแล้ว โอเค ล็อกไฟล์เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่า เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ วิธีการปลดล็อกไฟล์นะครับ ขอบคุณครับที่ที่ติดตาม